สวัสดีค่ะ วันนี้กศน.ตำบลคุ้งกระถินนะคะ จะมาสาธิตเกี่ยวกับการทำโบ ที่ติดเสื้อ อันนี้ก็เป็นรายได้หนึ่ง ที่สามารถสร้างรายได้ให้ได้ อุปกรณ์ก็มีโบสีดำหรือจะเป็นสีอื่นก็ได้ตามที่ถนัดตามที่เราอยากจะทำว่าจะทำสีอะไร แล้วก็จะมีเข็มกลัด มีกรรไกร มีคัตเตอร์ มี ไม้บรรทัดนะคะ ที่มีไม้บรรทัดก็เพราะว่าเราก็จับกระดาษแข็งมาเลยแล้วก็มาตัดนะคะ วัดขนาดให้มันได้ขนาดนี้นะคะ ขนาดนี้คือความยาวความสูงเนี่ย 11 เซน ความกว้างอันนี้ 7 เซนครึ่ง แล้วก็ด้านข้างแต่ละด้านคือ 3 เซนนะคะ สองข้างนี้ 3 เซน อันนี้ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ 2 เซนครึ่ง คราวนี้วิธีทำเราก็จับโบมานะคะ จับโบมาแล้วก็เอาหางโบเนี่ยไว้ข้างล่างนี้ แล้วก็พันด้านซ้ายก่อนก็ได้ตามถนัดด้านขวาก่อนก็ได้ ใครถนัดด้านไหนก็พันด้านนั้นนะเราจะทำโบเป็น2ด้านแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้ว เราก็จะพับทางด้านหางมันเนี่ยขึ้น แล้วก็สอด ถ่ายชัดๆนะ แล้วก็สอด ปลายหาง โอ้ยตายตาไม่ดี สอดปลายหางขึ้น ดึงมา ดึงให้แน่นนะ เสร็จแล้วใส่ เข็มกลัดที่เราเตรียมไว้ แล้วก็พันอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็สอดหางมันขึ้นมาแบบนี้ พันอีกรอบหนึ่ง พอพันได้รอบแล้วดึงให้แน่นนิดหนึ่งแล้วจับหางทั้งสองข้างผูก ให้แน่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดปลายหางออก แล้วก็ลูด ขึ้น อันนี้เราก็ได้โบแล้วค่ะ โบหนึ่งโบ ซึ่งเราสามารถที่จะตกแต่ง เป็นสีอะไรก็ได้ แต่คราวนี้ที่เราใช้สีดำเพราะว่า เราจะได้ติดเพื่อไว้อาลัยพระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วย อันนี้เราก็ได้โบหนึ่งอัน แล้วก็ตัดตามชอบ เวลาเราตัดเราอาจจะพับครึ่งก่อนก็ได้นะแล้วก็ตัด ให้เป็นหางเซงเซล ให้เป็นสามเหลี่ยม ตัดแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้โบที่ติดแขนเสื้อเนี่ยหนึ่งอัน อันนี้คือรูปสำเร็จ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้ได้ค่ะ วันนี้กศน.ตำบลคุ้งกระถินก็จะนำเสนอในการทำโบ เสร็จแล้วค่ะ